สวัสดีค่ะ กนิกาโครวัตชื่อเล่นชื่อกัน อายุ 22 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม สัดส่วน 32 24 36 ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เลือกตัว W นะคะ ด้อม หมายถึงการที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การที่จะเป็นผู้นำได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่มีวิสัยทัศน์ ไม่ว่าเราจะทำการงานในด้านไหน หรือไม่ว่าการที่จะเข้ามาประกวดในด้านนี้นะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่เราจะ ต้องการที่จะมองไปข้างหน้าในการที่จะเป็นนางแบบไปสู่ระดับอินเตอร์ได้ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ใฝ่ฝัน ก็คือต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนในการที่จะได้มาประกวดในครั้งนี้ค่ะ ก็คือการได้ เดินแบบนะคะ ให้คนได้ดูแล้วก็โชว์ เครื่องแต่งกายที่ดีไซเนอร์นะคะ ได้ออกแบบมาแล้วเราก็นำเสนอต่อสายตาผู้ชม ทุกคนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมโหวต W5 นะคะ ขอบคุณค่ะ